หรือยังว่าวันนี้ทีมงานมีการ์ดคำสั่งให้ทำภารกิจด้วย เตรียมตัวมายังไง
มีการ์ดด้วยเหรอฮะ
พกกล้องมาทั้งทีควรใช้งานให้คุ้มค่าตลอดทั้งทริปสร้าง story ด้วยภาพถ่าย present ท้ายรายการ
เริ่ม
1 2คือเราเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปให้คนอื่นแต่ว่า ถ้า มีคนถ่ายน่ารักอ่ะเราก็อยากเป็นคนโดนถ่ายเหมือนกันฮะ
ไอ้
บูมอ่ะ
บูมเหรอครับส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าตัวเองชอบถ่ายรูปแต่ว่า โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคนที่ถูกถ่ายมากกว่าฮะ
ดูรูปป่ะเช็ครูปป่ะ
ผมถ่ายให้คุณบ้างไหม
เช็คไม่ได้
ทำตัวน่ารักทักทายเจ้าของร้าน ขอเรียนกาแฟสูตรพิเศษ ให้คู่จิ้นได้ลองชิม
อ๋อก็คือเขาจะให้เรา
เรียนชงกาแฟ
เรียนชงกาแฟเขาบอกว่าให้ทำตัวน่ารักนะ
โอเค
ไหนทำตัวน่ารักให้กล้องดูก่อน ไปไปไปพี่เดียวจัดได้เลยครับเดี๋ยวผมทำตามพี่ที่พี่บอกแล้วกัน
โกโก้1ช้อนครับ
อยากได้เยอะหรือน้อย
จัดเต็มครับ
เอาก็
ตามใจคุณฮะตามใจคุณ
ได้งั้นผมเดาคุณเลยนะ
ได้ฮะ
ไม่ใส่ คุณเล่นคุณเล่น มันต้องมากกว่านี้ เอ้ยอย่างนั้นน่ะ เอวต้องมาแล้วเอวต้องมา อันนี้อยู่กับที่นะแต่เอวไปแล้ว
อ่ะสมมติว่าพี่จัดทริปให้หนึ่งทริปให้ทั้งคู่ไปออกเดทกัน
ฮะ อ่า
ครับ
เออจะไปเที่ยวที่ไหนทะเลภูเขาเข้าป่า ได้หมด
เขาใหญ่
น่าจะเป็นภูเขาครับแบบธรรมชาติ
เขาใหญ่ก็มีภูเขา
โอเค
โอเคพวกเราไปเขาใหญ่แล้วกัน
ครับ
ทำไมพี่ถึงเลือกไปเขาใหญ่
ครับเรารู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเราไปทะเลมาบ่อยแล้วอะไรเงี้ยเพราะว่าเวลาเราไปทริปกันก็จะเป็นทะเลเนาะซะส่วนใหญ่
อ่า ใช่ใช่ครับ
ก็เลยอยากไปแบบเป็นเขาบ้างอาจจะ มีแคมป์มีทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยจะได้เปลี่ยนบ้าง
อืม
ที่มีเขาก็ต้องมีบูมใช่ไหมคะ
ใช่ครับมีบูมเราก็ต้องยิ่งมีความสุขเข้าไปใหญ่ครับนี่มีไข่ออนเซ็นด้วยเอาไหม
เอาสิครับ
งั้นผมขออนุญาตละเลงเลยนะ
ร่างกายต้องการข้าวแล้วเราเลยเลย
หนึ่งสองสาม มาแล้วครับมา
ขอบคุณครับ
โอ้โหคำนี้คือแบบสุดยอดฟินนะบูม ลอง เมนูนี้เพื่อนาย
ไม่รอแล้วฮะ
เอาเลยเอาเลย
เป็นคำที่ จบครบในคำเดียวครับ
แต่ว่าคุณปากเลอะครับ
อืม
ตรงนี้นี่ตรงนี้
จริงเหรอ
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวโอเคกินแช่ก็ได้ ไม่
อืม
โอเค